ถ่าย
อืม
เบาโหลด เจ็ก
ว่าหยัง
มาสิพามาเบิ่งนะ
อือ
อย่าแกงแห้งเด้อแกงแห้งมันสิฟู่เลยนะ โอ้ยอย่าทายก็ไปหลายตรงไห้ตรงหน้าเขาบือ เขาบ่เบิ่งบ่ได้ดอกเขาบ่บักนี่
สวัสดีค่ะ มื้อนี้น้าสอนสิพามาเบิ่งไร่เบิ่งนาเนาะค่ะเนาะ มาเลาะเบิ่งนาเบิ่งข้าวแล้วก็มาเลาะเบิ่ง
ย่างเร็วกว่าหันนะย่างเร็วกว่าหันแดกเด้อมันเฮ็ดมันลวดลายกว่าหันได้ข่อยสิบอกให้
กบ นาข้าวนากบเราเป็นจั่งใด
ครับผมจีซอนสตูดิโอนะครับ วันนี้เราจะมาที่
เดี๋ยวหมดเออมาไกลที่ละบัก
บรรยากาศยามมื้อเช้าค่ะ อากาศตอนเช้า อยู่ไร่อยู่นา ฝากช่องน้าสอน จีซอนสตูดิโอแหน่เด้อจ้า ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แหน่จ้า น้องใหม่ บรรยากาศรอบทุ่งไร่ทุ่งนาของน้าค่ะ เพิ่งลงเลี้ยง กบในนาข้าวเป็นปีแรกค่ะ เพิ่งหัดเฮ็ดหัดทำว่า เพื่อมีรายได้เสริม
มาลองกองแกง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  มาพี่น้อง มาพี่น้องสิพามาเบิ่งการ
มื้อนี้พ้อกับน้าน้อยเพิ่น
ทำนา ทำจังใดให้ได้ไร่ละ100,000พี่น้องเคยเห็นบ่ ทำนาทำอย่างไรให้ได้ไร่ละ100,000พี่น้องคือสิสงสัยแฮงว่า
ครับผม
เฮ็ดจังใดเฮ็ดจังไดมันก็บ่ได้ดอกไร่ละแสนคันบ่มีทองคำอยู่ในหัน แต่ว่าผมสิพาพี่น้องมาเบิ่งมา การ ภาคกลางเขาเฮ็ดนากุ้ง แต่ว่าอีสานเฮาอุบลเขมราฐเฮานี่เขาเฮ็ดนากบนี่พี่น้องลงไปเบิ่ง นากบ
โอ้ ข้าวกำลังเกิดงามเลยตัวนี้
เฮ็ดจังไหนมันคือมีกบ
ป๊าด
หือพี่น้อง โอ้ย
คือคักคือเท่แท้ป๊าด
โอ้ โอ้
คือแตกสวดๆแท้
อืมครับ
พู้น
นี่ยางมาไปนั่งซ้อเนี่ยนั่น เขาก็ถ่ายไว้ใกล้ๆ
นี่ครับ การเลี้ยงกบครับทุกคน
ผมต้องได้บอกผมต้องได้สาธิตนะ การทำนากบผมไม่ได้เลี้ยงหรอกผมปล่อยธรรมชาติครับ
เลี้ยง ปล่อยธรรมชาติค่ะ
ผม เห็นบ่แหละ เห็นแต่สังกะสีมันก็บ่ได้นี่
เห็นอยู่
ว้าว
โอ้ ปาดครึ่ง โอ้ย ธรรมศาสตร์คักอีหลี <laughs> โพดแฮง
มันบ่เกี่ยวกับสู่แดดสู่ตะเว็นบ่ม่วน
เออ พอดีเลย โอเค แนวนี้แหละที่ต้องการ ผ่านขนาด
นี่ครับ การเลี้ยงกบครับ ก็มีหัวอาหารครับ แล้วก็มีโฟมครับ
ให้เพิ่นกิน
ให้กบกระโดดขึ้นไปกินครับทุกคนนะครับ นี่ได้ครับ เลี้ยงกบ เลี้ยงได้จักมื้อแล้วครับ
โอ้ เฮาก็ได้สอง เฮาก็ลงสองสามมื้อ
ครับผม
เฮาก็ได้ 3 วัน
เอา เอา เอา
แต่ว่าแห้งแท้ๆ มันสิเป็นบ่ คือบ่เป็นแล้วจังวะ
อากาศยามมื้อเช้าก็ยังอากาศเย็นอบอุ่น
โอ้ งานนี่คืออะไร ที่สอนเลย ขุดฝังท่อตรงโน้น
ข้าวกำลังเกิด
ต้อง ตอนนั้นเอาโฟมม้วนน่ะมาย้ายจังซี่ มันมา บ่ให้มันกระจุกอยู่ตรงเดียว มันอยู่ทางที่นั่น จีซอน น้ำมันสะอาดเลยจีซอน
บรรยากาศยามเช้า มาเบิ่งนากบว่าเพิ่นใหญ่ส่ำใด
ถึง 3 โมง
เกษตรผสมผสานของเฮาค่ะ ทั้งหว่านข้าวทั้งเลี้ยงกบ
เขาก็ห่างห่างห่าง ห่าง เพราะมันห่าง เพราะมันเป็นฮ่มต้น มีเขาบ่ เห็นบ่
เห็นอยู่หัก ก็พอดีมันทันได้ใหญ่ ก็จัง
มันก็ที่บ่ได้ การเฮาเฮ็ดนากบนี่ เฮาบ่จำเป็นต้องว่าให้ข้าวมันถี่เกินไป เพราะว่ากบมันก็สิเต้นไปบ่ได้ มันก็หงุดหงิด ก็เฮาพอเพียงแต่ว่าเฮ็ดมันเป็นห่างๆ พอให้มันเป็นฮ่มข้าว เป็นฮ่มกบจักหน่อยเท่านั้นแหละ บ่แม่นว่าเน้นเอาข้าวดอก ข้าวนั้นมันก็ นาเฮา นาเฮ็ดข้าวเฮาก็มีอยู่แล้ว เฮาบ่จำเป็นหรอกว่าเฮาต้องเฮ็ดข้าวตรงจุดนี้ เนี่ย คนเขาก็สงสัยอยู่ว่า นาก็มีพอได้เฮ็ดอยู่ มันเป็นจั่งใดคือต้องได้มาเฮ็ดนาอีก ในตรงจุดนี้มันบ่เป็น
ขายข้าวก็บ่เป็นราคา
มันคันสิปลูกมันมันก็บ่เป็นมันก็ปลูกได้อยู่ก็มันก็
ก็เลยหาแนว
จังอันนั้นก็
กล่องของเราคือหมดแท้วะ มันได้อยู่วะเนี่ย
ว่า อยู่ได้อยู่
มัน คือหมดแท้ มันสิเป็นแนวนี้ไปเลยอยู่บ่
ไว้มันก็มืดไปเลยเนาะมา
จังปรับ
ฮะ
สร้างว่าแท้
จังปรับบ่
จังปรับจังปรับ
เอาเว้าไปติล่ะได้นะ
โอ้เอา
ไปเว้าอธิบาย
ไปมาลองเบิ่งแนวนี้ลองเบิ่งทำนากบลองเบิ่ง คันได้ไร่ละตันนี่มันก็น่าจะได้มั้งไร่ละตันก็ไร่ กบกิโลละ100ก็ได้ ตันหนึ่งก็ได้แสนอยู่ มันก็บ่ยากเกินไปแต่ว่าไปหาซื้อลูกกบบ่ได้ซ้ำเพราะว่าเฮาลงเฮ็ดปีแรกเฮาเพาะลูกกบยังทันได้เฮาบ่มีแม่มัน แต่ปีหน้านี่เฮามีแม่เองนี่เฮาอาจจะเพาะลูกพันธุ์กบได้ เฮาก็บ่ได้ซื้อเขา เฮาจะเอาใส่ตรงจุดนี้ให้มันได้2 ตันก็เฮาก็สามารถเอาลงได้เพราะว่า เฮามีลูกเองแต่ปีนี้เฮาเอาลูกเฮาซื้อลูกเขามาเพาะซะก่อน ปีหน้าก็จังว่าใหม่ มันก็อึดมื้อนี้ก็ว่าสิไปหาเบิ่งอยู่หาเบิ่ง ลูกกบเบิ่งใน YouTube มันล่ะ ของช่องไอ้
<laughs>
แต่ว่ามันบ่เป็นหยัง
อืม
เห็นเขาลงใน
อันนี้
YouTube นะผมเฮ็ดนี่ผมก็เบิ่งใน YouTube เบิดนี่ผมบ่ได้ไปอิหยังผมก็ เบิ่งเขาเฮ็ดแนวใดผมก็เอามาประยุกต์ใช้ โอ้ยคันผมบ่ศึกษาใน YouTube ผมเฮ็ดบ่เป็นปานนี้ผมบอกตามตรงเลย
เล่มขนาด เอาผักบุ้งมาใส่คือสิคัก เอาผักบุ้งมาลงกับ <laughs> โอ้ตัวนั้นคือใหญ่คือมั่งแท้พุ่นน่ะ
มึงสิมาลักกินหัวอาหารกูได้นี่ นั่นมึงสิมาลักกินหัวอาหาร
ไปแม่
หมานี่หมานี่ก็กินหัวอาหารเลยครับพี่น้อง
โอ้ยผลกบ
มันเจ็บอยู่
<laughs> อืม
เนี่ยเฮาเล้าไม้มาเฮาเล้าไม้มาเฮาก็มาซักตันตันตันว่าคือบ่ให้
อืม
มันลอยมาโฮมกัน
เออ
อาหารมาลอยมาโฮมกันนี่แน่บางหานั่นกินเบิดแล้วเหลือแต่ไม้กระดาน เฮาก็ต้องมาเติม ปลาไว้
สิเฮ็ดจั่งใดเราจั่งสิเอาลงใส่โตกบเห็นได้นี่ อันนี้
แน่ๆๆๆมองนี่พี่น้องมันคือมาอยู่ในนี่พี่น้องมันมักใบไม้เนาะพี่น้องมัน
นี่ๆๆๆๆ
เฮ็ดแนวนั้น พี่น้องเอ้ย
กบน้อยกำลังกระโดด
โอ้ยยายพี่น้องเบิ่งระยะข้อมูลนะ
อืม นี่นั่นนะ อืม
พี่มาห่มพี่ยังดูดีกว่าตัวนั้นมันเหลื่อมมันบ่เห็นดอก
เออจังอันเนี้ย
เออเอา
โอ้ มันลก มันใหญ่นี่ มันบ่อีหล่า
โอ้กบครับ กบ กบครับ
โอ้ย กบพุ้นค่ะ เบิ่งกบค่ะ กบในนาข้าว น้าสอนลองเฮ็ดลองทำเบิ่งกับน้าน้อย เป็นปีแรก เป็นครั้งแรกก็บ่เคยเฮ็ดมาก่อน ศึกษาเบิ่งก็หลาย
กบได้มา 3 มื้อแล้วครับ ลูกกบครับทุกคน ครับ กบได้มา 3 มื้อแล้วครับ ทุกคน กะนะครับ กะกำลังเลี้ยงกบนะครับทุกคน
ก็ประมาณนี้ค่ะ เฮาก็สิคอยมาติดตามความเจริญเติบโตของเพิ่น โอ้
ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ ขอขอบคุณครับ
ค่ะ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ